ตัวสินค้าใหม่บริษัท
เพิ่มความมั่นใจอีกนิดนึงค่ะไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นแพทย์ผิวหนังนะคะ
Dr.JiLL รับชมให้จบคลิปนี้นะคะ
ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยว่าส่วนประกอบในนี้เนี่ยเรามั่นใจได้จริงๆ เพราะส่วนประกอบที่มีคุณภาพ มีงานวิจัยรองรับนั่นเองค่ะ เรื่องหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยภายใน ยี่สิบแปด วันค่ะ เป็น NovoRetin นะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวขึ้น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนะคะมีความแน่นเพิ่มขึ้น สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบแปด วัน เอกสารรองรับขนาดนี้นี่ไม่เชื่อแอปก็ต้องเชื่อเอกสารแล้วนะ ไม่ต้องรอให้ถึง ยี่สิบแปด วันนะคะ ก็รู้สึกได้ค่ะถึงความนุ่มชุ่มชื้น ถึงความยืดหยุ่นของผิวค่ะดร.จิล Advanced Cream
สวัสดีค่ะวันนี้เบ้นขอแนะนำนะคะบริษัท Dr.JiLL พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะคะก็จะเป็น Dr.JiLL Advanced Cream
ทุกผลลัพธ์ผิวรับรองด้วยงานวิจัย เรื่องหลักๆเลยนะคะ
ตัวนี้ผ่านการรับรองมากกว่าหนึ่งร้อยผลการวิจัยนะคะ
ก็คือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยไม่ต้องรอให้ถึง ยี่สิบแปด วันนะคะก็รู้สึกได้ค่ะถึงความนุ่มชุ่มชื้นถึงความยืดหยุ่นของผิวค่ะ
และผ่านการทดสอบจากสถาบันกรีนลีฟไม่มีผลสารระคายเคืองหรือว่าไม่มีสารตกค้างนะคะ แล้วก็ลูกค้าประจำจะได้ใช้ครีมนี้ก่อนใครนะคะ เดี๋ยวลูกค้าทั้งปี สองพันสิบเจ็ด นี้จะได้ดูในรายการทีวีนะคะ จะได้ใช้ก่อนใครเลย แล้วก็มีสารสกัด สี่ สารสกัดสำคัญ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอน แล้วก็สารสกัดของเขาก็คนละอย่างกับ Dr.JiLL Advanced Serum นะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยลดริ้วรอย ลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใส ลดความมัน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เติมเต็มความชุ่มชื่นนะคะ เนื้อเนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเนอะหนะซึมง่ายนะคะ และรวมตัวไฮยานะคะ มากกว่า แปด ชนิด ซึมลึก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ เติมเต็มความชุ่มชื่น ค่ะ เบนแนะนำด้วยตัวเองนะคะ ใส่ใจลูกค้าอย่างละเอียดคือ ถ้าเรามี Dr.JiLL Advanced Serum อยู่แล้วนะคะ ให้ลงเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง แต่ถ้าลูกค้าไม่เคยใช้ Dr.JiLL Advanced Serum ก็ให้ใช้ตัว Dr.JiLL Advanced Cream ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือใช้ร่วมกันก็ได้จะส่งผลยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ เวลารูปแบบอะค่ะใช้เซรั่มให้ลงระดับหนึ่ง ถ้าครีมให้เป็นระดับสองใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็ตามด้วย Dr.JiLL Anti Melasma ฝ้ากระที่ลูกค้าใช้อยู่ก็ได้ แล้วก็ปิดที่กันแดดทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนนะคะ Dr.JiLL Advanced Cream โปรเปิดตัวปกติกระปุกหนึ่งอะ สองพัน กว่านะคะเขาทำโปรหนึ่งกระปุก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นโปรสองกระปุกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ทุกโปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะ ถ้ามีฝ้ากระลึกแนะนำเป็น Dr.JiLL Anti Melasma เข้าไปเสริมนะคะเพราะตัวนี้เจาะเข้าไปเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะ
ครีมทาฝ้า Dr.JiLL ที่เป็นกระแสมาแรงในโลกออนไลน์ตัวนี้ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำที่เห็นผลจริง และตอนนี้ยอดขายมุ่งสู่ หนึ่ง ล้านหลอดแล้วนะคะ จับมือกับ Dr.JiLL เนี่ยนะคะ ห้า ปีเต็มที่คิดค้นตัวนี้ขึ้นมา เพื่อในการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และผมก็ทดลองกับผิวตัวเอง จนเห็นผลค่ะ สิบสี่ วันผิวแลดูกระจ่างใส ยี่สิบแปด วันฝ้ากระเล็กๆนะคะ ตรงเนินแก้มของผมนี่มันแลดูจางลงค่ะ มีมังกรทองปกติ หนึ่ง หลอดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ใดๆเลยเนี่ยนะคะ ให้ไปเลย สาม หลอดเต็มๆแบบนี้เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
สนใจโปรไหนลูกค้าก็ค่อยดูข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาต่อที่จิววิงนะคะ
หนึ่งกล่องมีกี่เม็ดหนึ่งกล่องมียี่สิบเม็ดนะครับ ตามผลวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ากินแค่หนึ่งกล่องเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วกินวันละเม็ดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะแบบอยากบูสต์อยากเร็วๆก็วันละสองเม็ดครับก็จะใช้ประมาณสอง
นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ริ้วรอยแล้วค่ะ แล้วก็ผิวที่มันแห้ง ถ้าเราแบบไม่ได้บำรุงจริงๆ ก็อาจจะมีขุยด้วยนะคะ แล้วพอเราเราเราลองกินไปแล้วเนี่ยนะคะ น่าจะสักประมาณ ไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเออเวลาเราเราลูบลูบผิวเราก็จะรู้สึกว่าเออหน้าเราเนี่ยมันรื่นแล้วก็เออเรียบเนียนขึ้น แล้วก็กระฝ้าของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะรู้สึกว่ามันมันจางลงค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่อยากแก่นะคะ ไม่อยากให้ใครเรียกป้า อยากจะบอกว่าจีวิงเนี่ยแหละเอาอยู่จริงๆค่ะ จบในกล่องเดียวเพราะเขาครบทุกอย่างแล้วคุณไม่ต้องไปทานอะไรที่มันวิตามินหลายตัวเยอะแยะเลยเอาแค่จีวิงตัว
เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับผิวโดยเฉพาะนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแนะนำจีวิงค่ะ
พลอยรู้สึกว่าการการที่มันฟื้นฟูของตัวร่างกายของพลอยที่มันเสื่อมเสียไปเนี่ยมันดีขึ้นพลอยก็เลยอยากให้แม่ลองทานทำไมพลอยถึงเลือก ยู เอ็น ซี รู้ไหมเพราะว่าพี่ยูเขาเป็นคนที่ได้รับรางวัล
มาจาก
นักวิจัยระดับชาติด้วย
ได้มากี่ประเทศแล้วฮะ
ได้มาทั้งหมด แปด ประเทศค่ะ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองระดับโลกค่ะ ก็มีอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมันค่ะ
แน่นอนอันนี้คือความแน่ใจอีกสิ่งหนึ่งที่มันต้องทานคู่กันเขาบอกคนเราเนี่ยแก่ลงแก่ลงกระดูกเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมในระหว่างข้อเนี่ยมันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเขาเรียกว่าไขกระดูกมันก็เลยมีการวิจัยทำ ยู เอ็น ซี Pro Joy ตัวนี้เกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ยู เอ็น ซี Pro Joy ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะ
จริงๆ เราวิจัยตัวนี้ค่ะ เพื่อบำรุงข้อกระดูกโดยเฉพาะนะ ล่าสุดค่ะ เราไปวิจัยร่วมกับทางจุฬานะคะ ผลวิจัยจากทางจุฬาค่ะบอกว่าเรานะคะไม่มีสารตกค้าง
ยังแบบเอ้ยมันมันดีจริงเหรอ พอเดือนที่สองผ่านไปเดือนที่สามพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่พี่หายแล้วเหรอ คือมันหายโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะคะที่เขาว่าแบบเออมันช่วยค่อยๆฟื้นฟูของเราเพราะว่าเราก็เป็นหนักได้ใช้สินค้าตัวนี้จริง แล้วก็กินจริง ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะพี่ชมขอแนะนำ
ปัญหาผู้ชายผู้หญิงที่เป็นนะคะ ปัญหาเรื่องกระดูกข้อเข่าก็จะมีเซตหนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นจัดโปรนะ เซตสองเดือนยังมีโปรโมชั่นนะคะ เซตสองเดือนเท่ากับ ยู เอ็น ซี Calcium Plus สอง ยู เอ็น ซี Pro Joy สอง แล้วก็มีของแถมสองชิ้นอยู่ที่ สามพัน บาท จัดส่งฟรีที่โปรพิเศษเดือนนี้นะคะ ชอบโปรไหนทักกลับมานะคะ